เรือยักษ์ลำหนึ่งเป็นเรือขนสินค้าทำเงินให้เจ้าของเรือได้วันละหลายล้านบาท แต่เรือจอดอยู่อู่ซ่อมนานหลายเดือนแล้ว เจ้าของเลยขาดรายได้ไปหลายร้อยล้านบาท สาเหตุเพราะเครื่องยนต์ของเรือพังจนไม่มีใครซ่อมได้ เจ้าของเรือเลยจ้างวิศวกรชื่อดังที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี เขาตรวจสอบเครื่องยนต์อย่างระมัดระวังจากบนถึงล่างจนเห็นทุกอย่าง จากนั้นก็ดึงประแจอันเล็กออกมา ขันน็อตตัวหนึ่งที่ห้องเครื่อง จากนั้นเครื่องยนต์ก็กลับมาทำงานได้อีกครั้ง เจ็ดวันต่อมาวิศวกรชื่อดังคนนั้น ส่งบิลเรียกเก็บค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการซ่อม ซึ่งค่าซ่อมอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทถ้วน เจ้าของเรือตกใจมาก ว่าไงนะ คุณไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ขันน็อตตัวเดียว ทำไมคิดค่าซ่อมแพงอย่างนี้ ช่วยชี้แจงบิลอย่างละเอียดกับเราที คำตอบมันง่ายมาก ค่าประแจขันน็อต หนึ่งร้อย บาท รู้ว่าควรขันน็อตตัวไหน ขันยังไง ขันเข้าหรือขันออกเท่าไหร่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เพราะใช้เวลา สามสิบ ปีในการเรียนรู้และฝึกฝนจนชำนาญ ผมทำงานเสร็จใน สามสิบ นาที คุณลองคิดดูว่าเรือลำนี้ทำเงินให้คุณตั้งเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับค่าซ่อมเรือที่ต้องจ่าย กับค่าเสียโอกาสในการทำเงินในช่วงเวลาที่ผ่านมา อย่าดูถูกประสบการณ์และความรู้เล็กๆน้อยๆที่สะสมเพิ่มขึ้นทุกวันในการทำงาน เพราะนานวันเข้าก็จะกลายเป็นวิชาที่ทำมาหากิน ที่มีค่า